เทศบาลนครยะลานะคะได้มีการดำเนินงานค่ะภายใต้การพัฒนาคุณภาพชีวิตการสร้างในส่วนของบรรยากาศที่ดีรวมไปถึงการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าค่ะจะชวนคุณผู้ชมนะคะไปฟังแนวคิดของนายกเทศมนตรีนครยะลากันค่ะถึงคอนเซปต์การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้จากรายงานค่ะ
คนชอบการเมืองนะครับแล้วก็เห็นมิติการเมืองมาต่างๆ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า motto ของการเลือกตั้งผมในทุกสมัยตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเล่นการเมืองเนี่ย เราก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันก็คือยะลาคือถิ่นเกิดจะขอเทิดและแทนคุณ ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจมาโดยตลอดแล้วก็พยายามทำในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมันก็เป็นทั้ง inspiration แล้วก็เป็น motivation ให้เราด้วยนะครับในการทำงานต่างๆเพราะว่าด้วยความที่เรามีความรู้สึกเราผูกพันกับบ้านเกิด เรามีความอบอุ่นกับบ้านเกิดเรา แล้วเราก็คิดว่าครอบครัวเราเนี่ย ได้อะไร นะครับ จากบ้านเกิดเราจากยะลาแห่งนี้เนี่ยเพราะนั้นเราเองที่เติบโตมาในทุกวันนี้ก็เกิดขึ้นมาจากสิ่งที่ครอบครัวเราได้มาจากยะลา แล้วเราเองก็ได้มาจากยะลาก็เลยมีความรู้สึกที่อยากจะตอบแทนแผ่นดินเกิดขึ้นมานะครับแต่หลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำเป็นนวัตกรรมที่นำหน้าของประเทศทั้งสิ้น
บ้านเกิดเมืองนอนยะลาคือถิ่นเกิดจะขอเทิดและแทนคุณ คืออุดมการณ์การทำงานของนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลา นายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ที่สามารถสร้างผลงานเด่นบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องในเขตเทศบาลนครยะลามาแล้วกว่า 19 ปี และเป็นนายกเทศมนตรีนครยะลาที่ชนะการเลือกตั้งมาแล้วกว่า 5 สมัย
ผมในวัยเด็กก็เป็นเด็กที่ อาจจะซนสักนิดหนึ่งนะครับ <laughs> แล้วเป็นเด็กที่อาจจะคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีอยู่ในตัวตลอดเวลาก็คือ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบเรื่องของความรู้รอบตัว นะครับโดยเฉพาะสังคมศาสตร์เพราะนั้นก็เลยเป็นเด็กที่อ่านหนังสือการเมืองตั้งแต่เด็กเลยสิ่งเหล่านี้ก็กลายมาเป็นสิ่งที่มีทำให้มีความซึมซับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้ซึ่ง ถือว่าเป็นทักษะที่จำเป็นโดยเฉพาะในศตวรรษไม่ว่าศตวรรษอะไรก็ตามผมคงไม่บอกว่าเฉพาะศตวรรษที่21เข้าใจว่าศตวรรษที่22เนี่ยการเรียนรู้มันจะไม่จบสิ้นตราบเท่าที่ลมหายใจยังมีอยู่ตราบที่บนโลกมนุษย์ยังมีมนุษย์อยู่การเรียนรู้ก็ยังจะต้องเดินต่อไป นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตในวัยเด็กของผมนะครับ ผมว่าการเรียนรู้เนี่ยสำคัญแล้วก็เราอย่าไปจำกัดโฟกัสเฉพาะในสิ่งที่เราชอบ
ในโลกศตวรรษที่ 21 มีพัฒนาการทางนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า การสื่อสารเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เครื่องมือและกระบวนการสื่อสารด้วยวิธีต่างๆ ผ่านช่องทางใหม่ๆ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตประจำวัน เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด จึงเป็นเข็มทิศที่สำคัญ
ปีนี้เทศบาลนครยะลาเราได้รับรางวัลสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ระดับชาติ แล้วก็ได้เป็น Nominee City ของอาเซียนก็คือเป็นรางวัลของประเทศไทยที่ได้ในระดับอาเซียน พอเรามาพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยรางวัลที่ได้2อันเนี่ยทำให้เราจะต้องถีบตัวเองต่อขึ้นไปว่าไอ้ที่เราได้มาเนี่ยยังมีอะไรที่เรายังไม่ครอบคลุมแล้วเราก็มาวิเคราะห์ใหม่แล้วเราก็ถีบตัวเราขึ้นไปเพราะฉะนั้นผมไม่ได้มองรางวัลเป็นเพียงรางวัลแต่มองเป็นตัวเป็น motivator เป็นตัว inducer ก็คือตัวดึงเราให้ขึ้นไปข้างบนต่อที่จะต้องกองอีกขั้นแต่ขณะเดียวกันเราขึ้นคนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมี share vision ก็คือคนในองค์กรผมเข้าใจว่าเราเนี่ย ในการที่ผมได้รางวัลเนี่ย มันไม่ใช่เกิดขึ้นมาจากตัวผู้บริหารคนเดียว อันที่หนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นจากทีมงานนะครับเพราะฉะนั้นทีมงานเนี่ย แน่นอนจะต้องมี share vision มีเป้าหมายร่วมกัน อันที่สองก็คือเราต้องมีความสามัคคีในการทำงาน
ความสำเร็จของโครงการต่างๆ ภายใต้การดำเนินงานของเทศบาลนครยะลา ถือได้ว่าเป็นการขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นดิจิทัล พัฒนาเมืองแห่งพหุวัฒนธรรม สร้างสรรค์นวัตกรรมสู่คุณภาพชีวิตที่ดี ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา